ไฟลุกไหม้อย่างรุนแรงที่บ้านเลขที่ สามสิบหก และ สามสิบเจ็ด หมู่ สอง บ้านหนองหล่ม ตำบลโพทอง อำเภอปางศิลาทอง จังหวัดกำแพงเพชร จุดนี้เป็นบ้านไม้ยกสูงค่ะ ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะเข้าดับไฟ ใช้เวลาเกือบ สอง ชั่วโมงจึงควบคุมไฟเอาไว้ได้ แต่บ้านเสียหายทั้งหมด ตรวจสอบในบ้านพบผู้เสียชีวิตหนึ่งคนก็คือนายบุญมีแซ่ตันอายุ เจ็ดสิบสาม ปี เป็นเจ้าของบ้าน เจ้าหน้าที่นำศพส่งโรงพยาบาลเพื่อให้แพทย์ตรวจพิสูจน์ จากการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดของบ้านติดกันจับภาพวินาทีที่เพลิงกำลังลุกไหม้และชาวบ้านช่วยกันดับไฟ แต่ก็ไม่สามารถควบคุมเพลิงได้ จนเจ้าหน้าที่ดับเพลิงนำรถน้ำมาช่วยสกัด แต่ไฟก็ไหม้วอดบ้านทั้งหลังแล้ว ส่วนบ้านปูนหลังติดกันก็มีข้าวของเสียหายแต่ไม่ได้ลุกลามทั้งหมด หลานชายของผู้เสียชีวิตคาดว่าผู้เสียชีวิตใช้น้ำมันราดก่อนจะจุดไฟเผาบ้านทั้งสองหลังซึ่งที่ผ่านมานายบุญมีก็พูดสั่งเสียไว้นานกว่าสองเดือนแล้วนะคะว่าจะฆ่าตัวตาย โดยการเผาบ้านไปพร้อมกับตัวเอง ที่บ้านอาศัยแค่คนเดียว ตำรวจก็จะตรวจสอบหาสาเหตุที่ชัดเจนต่อไป ส่วนที่จังหวัดเพชรบูรณ์เกิดไฟไหม้ร้านเช่ารถทุ่งกังหันลมหมู่ที่สิบ ตำบลเขาค้อ อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ นายณัฐรัตน์แก้วศรีให้ข้อมูลบอกว่าก่อนเกิดเหตุมีการนำถังน้ำมันสำหรับเติมรถจักรยานยนต์มาถ่ายใส่ถังใบเล็ก เพื่อใช้เติมรถที่ให้บริการนักท่องเที่ยว ช่วงจังหวะที่กำลังเทน้ำมันอยู่นั้นปรากฏว่ามีประกายไฟลุกขึ้นบริเวณปากถังไม่ทันตั้งตัวค่ะ เปลวไฟลามอย่างรวดเร็ว ผลจากเพลิงไหม้ก็ทำให้รถจักรยานยนต์ถูกไฟเผาไปสองคัน ตำรวจบันทึกภาพเก็บหลักฐานและตรวจสอบที่เกิดเหตุอย่างละเอียด เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปค่ะ